ฝันเห็นทอง ฝันว่าได้ทอง ฝันเห็นสร้อยทอง แหวนทอง ความฝันเหล่านี้ ผู้ฝันจะได้ทองหรือได้รับโชคลาภจริงหรือไม่ วันนี้แอดได้รวบรวมคำทำนายฝันที่เกี่ยวกับทอง หมายความว่าอะไร พร้อมกับชี้แนวทางเลขนำโชค เลขเด็ดงวดนี้คำทำนายฝันจะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูกันเลยค่ะ ฝันเห็นทองหมายความว่าอะไร ทำนายฝันว่าผู้ที่ฝันเห็นทองสำหรับความฝันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆ เพราะคำทำนายฝันกำลังจะบ่งบอกว่าคุณกำลังจะประสบความสำเร็จจากความพยายามของคุณเอง มีเกณฑ์ที่จะได้รับกำไรจากการลงทุนในอนาคต และมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภหากเป็นผู้หญิงฝันเห็นทอง มีโอกาสที่จะได้พบเจอเนื้อคู่ที่แท้จริง และสิ่งที่โชคดีที่สุดคือ เนื้อคู่ของคุณเป็นคนมีฐานะร่ำรวย พอที่จะเลี้ยงดูคุณได้อย่างสบาย ฝันเห็นแหวนทอง ผู้ที่ฝันเห็นแหวนทอง หมายความว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอเนื้อคู่ที่ดีและเหมาะสมกับตัวคุณมากที่สุด หากใครที่ฝันเช่นนี้ แนะนำว่าให้คุณเลือกเนื้อคู่ที่มีอายุมากกว่า เพราะเขาคนนั้นสามารถดูแลชีวิตคุณได้ และจะได้เจอเนื้อคู่ที่มีฐานะร่ำรวยกว่าคุณ เนื้อคู่ที่ได้พบก็จะช่วยเหลือและช่วยส่งเสริมการทำงาน และการลงทุนของคุณได้เป็นอย่างดีค่ะ ฝันว่าทองขาด ทำนายฝันว่าผู้ใดที่ฝันว่าทองขาด ถือว่าเป็นความฝันที่ไม่ดีนักสำหรับคนที่มีความรักก็จะพบเจอปัญหามากมาย มีเรื่องทำให้เข้าใจผิดกันระหว่างคุณกับคู่รักของคุณร้ายแรงถึงขั้นต้องเลิกลากันไป เลขนำโชค ฝันเห็นทอง 10 21 42 63 421 461 622 และ 623 เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคำทำนายฝันแม่นๆที่เกี่ยวกับเรื่องราวของทอง ส่วนใหญ่จากคำทำนายตำราโบราณ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ จะไม่ดีก็มีเพียงแค่ฝันว่าทองขาดเท่านั้นสำหรับวันนี้ข่าวด่วนเลขดังก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ